กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยค่ะ และยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการประชาสัมพันธ์วิธีการป้องกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมจัดหาและแจกจ่ายหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า ให้แก่ประชาชน เพื่อเป็นการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ณ พื้นที่บ้านไร่ ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว และรถยนต์บรรทุกน้ำ ดำเนินการฉีดพ่นละอองน้ำ เพื่อลดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ตำบลนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อน ศูนย์การเรียนรู้หน่วย โครงการฟาร์มตัวอย่าง พันปลาน่าเที่ยว ดำเนินการคัดแยกพันปลานิลจิรดา จากกระชังอนุบาล เพื่อคัดแยกเพศ ลงในบ่อคัดแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พร้อมทั้งต้อนรับประชาชนเข้าเยี่ยมชม ณ โครงการฟาร์มตัวอย่างพันปลาน่าเที่ยว ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ